ครับ วันนี้ผมรีวิวการบิ้วรถแต่ละคันให้ดูนะครับ ว่าขั้นตอนในการทำแต่ละคันเนี่ย มันยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาขนาดไหนนะครับ พอดีคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ลงขายไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเขาจ่ายเงินเพื่อให้บิ้วให้ใหม่แล้วนะครับผม บิ้วแล้วก็คือมาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบแต่งแนวฮาร์เลย์นะครับ แต่ลูกค้าก็อยากได้เดิมๆนะครับ ก็ถอดของชุดแต่งทิ้งนะครับ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งโทษโทษ ถอดชุดแต่งเก็บไว้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เดิมให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็คืออ่า หรือจะรื้อเครื่องหรือชุดภายนอกออกนะครับ เน้นเน้นให้เหลือแต่เฟรมเปล่าๆนะครับ แต่ยังให้เข็นได้อยู่ นี่นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าไม่รื้อออกมันจะพ่นยากมากนะครับ แล้วก็จะมีพวกสนิม ต่างๆที่อยู่บนผิวของเฟรมนะครับ มันจะขัดยาก ขั้นตอนก็อันดับแรกก็คือรื้อเสร็จก็ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละคันเนี่ยส่วนใหญ่จะ คราบ เอ่อคราบที่มันเป็นพวกโคลนต่างๆที่ติดกับรถเนี่ย มันจะหนานะครับ แล้วก็ใช้เวลาล้างค่อนข้างเยอะ คันนี้โหผมล้างใบน่าจะประมาณ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือเนื้อเนื้อเฟรมมันก็จะสะอาดนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็เมื่อกี้ใช้เวลาขัดไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ นี่ครับ ตรงที่มันมีสนิมนะครับก็จะขัดออกก่อนอย่างนี้ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ขัดเนื้อเหล็กออก เนื้อจะเป็นสนิมให้เหลือให้ให้เห็นเนื้อเหล็กนะครับ ค่อยๆขัดนะครับต้องค่อยๆขัดนะครับพวกนี้ใช้เวลา นี่ขนาดใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงยังได้แค่นิดเดียวนะครับ นี่ยังมีอีกหลายจุดนะครับ ก็จะใช้ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงช่วยนะครับ ในการล้างนะครับ ไม่งั้นนี่โหล้างสองสามรอบนะครับพี่ขี้โคลนมันจะเยอะนะครับ มันหนาแล้วก็มันเหนียวนะครับ เอา ต้องมีเครื่องเครื่องมือช่วยนะครับ ไม่งั้นโอ้โห วันหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับ พวกนี้นะครับนะครับนี่ นี่ขนาดว่าขัดแล้วแล้วก็ใช้เครื่องแรงดันสูงฉีดนะครับ ยังเหลือคราบขี้โคลนอยู่เลยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันผสมกับน้ำมันพวกน้ำมันน้ำมันเครื่องพวกนี้นะครับ จาระบีนะครับ มันทำให้แบบว่าเหนียวมาก ครับ แต่ละจุดเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีขัดอีก อีกหลายจุดอยู่ พอขัดเสร็จปุ๊บเนี่ยทิ้งให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวก็พ่นสีรองพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่นอย่างนี้นะครับที่ขาวๆจะพ่นสีรองพื้นก่อนนะครับไม่ได้ว่าพ่นสีดำลงเดียวทีเดียวนะครับ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือว่าส่งร้านพ่นสีให้เขาพ่นให้นะครับแต่ว่ามันก็จะแพงไง ต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นแล้วทีนี้ ต้นทุนเพิ่มขึ้นเราคิดลูกค้าแพงขึ้นเดี๋ยวเขาก็ไม่เอาอีก อ่าคราวนี้ก็เลยต้องพ่นเองนะครับ ก็แจ้งลูกค้าตามตรงไป นี่ครับอะไร มันก็จะมีอะไรพวกนี้อีกนะครับ อะไรของเครื่องที่ติดมาเนี่ยอะไรของรถที่ติดมานะครับ พวกหม้อกรองอากาศพวกนี้อันนี้ก็ล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ขนาดล้างแล้วนะยังมีเห็นไหมครับคราบ พวกขี้โคลนนะครับนี่ ยังหลงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวต้องอีกรอบหนึ่ง ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าไอ้เจ้าของรถคนเก่าส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ ไม่ค่อยได้ล้างกันหรอก <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ล้างแล้วนะรอบนึงนะยังเหลืออยู่เลยเนี่ย ตรงนี้ก็ล้างหมดนะครับพวกไดโอดพวกนี้ครับก็ฉีดล้างนะครับทาน้ำยาเสร็จแล้วก็ฉีดล้างเหมือนกัน ข้างในนี่ก็เดี๋ยวล้างอีกรอบนึงเนี่ย ข้างในครับมันจะมีฝุ่นมีโคลนอยู่ข้างในครับมีทุกคันเลยนะครับ คันที่ใช้งานบ่อยๆนะครับจะมีทุกคัน พวกสายไฟต่างๆนี่ก็ล้างนะครับนี่ล้างหมดนะครับล้างขัด ฉีดน้ำทิ้งฉีดน้ำล้างออกทีนึงนะครับ นี่ครับนี่ ตอนนี้เห็นไหมครับนี่นี่คราบคราบดินคราบอะไรเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าผมล้างเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นดำอย่างนี้ มันก็จะดำแบบ ดูดีอะอย่างเงี้ย ยังมีอยู่เลยนี่ วันหนึ่งนะครับจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ กว่าจะเสร็จคันหนึ่งอย่างน้อยนะครับแค่ล้างนะครับ ย้ำนะครับแค่ล้างเฉยๆนะครับหนึ่งวันแน่นอน นี่กว่าจะขาวไอ้กว่าจะดำได้อย่างนี้นะครับนี่ของเก่าจะเป็นมีมี เป็นอย่างเงี้ยแล้วหนากว่านี้ โดยเฉพาะฝาครอบสเตอร์นะครับ ครับข้างในดูสภาพข้างในนะครับเห็นไหมครับ อ่าไม่ว่าคุณจะใช้น้ำยาอะไรยังไงก็ตามนะครับคุณก็ต้องขัดอยู่ดีอ่ะไม่มีน้ำยาที่ไหนในโลกที่ว่า ทาทิ้งไว้ปุ๊บฉีดน้ำออกก็หลุดสวยเลยไม่มีนะครับไอ้ที่เขาโฆษณานี่ไม่ไม่ต้องเชื่อนะครับ เคยลองหมดแล้ว ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องขัดกระดาษทรายขัดช่วยด้วย เดี๋ยวก็ปัดเงานะครับทีนี้ก็ส่งปัดเงา นะครับ น็อตต่างๆก็คันนี้ไม่ได้ส่งชุบนะครับ บางคันก็เขาออเดอร์ให้ส่งชุบด้วย นี่มาดูตัวเครื่องนะครับ โอ้หนึ่งวันไม่พอว่ะ เครื่องยนต์อีก อ่าอันนี้อันนี้เตรียมประกอบนะครับอันนี้คือ เครื่องยนต์ที่ล้างพ่นสีแล้วก็ เก็บรายละเอียดหมดแล้วเห็นไหมครับ น็อตก็ปัดเงาเอ้ยน็อตส่งชุบแล้วฝาเครื่องต่างๆปัดเงาไว้แล้วเห็นไหมครับ ส่วนเครื่องของคันเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับความหนาของขี้โคลนนะครับ อันนี้อย่างเหนื่อยบอกตรงเลยว่า คนถ้าทำคนเดียวนี่วันหนึ่งน่าจะไม่พอ ลืมเรื่องเครื่องยนต์ไปเลยเนี่ย เยอะมากนะครับ อันนี้แค่เบาๆนะครับบางคันหนากว่านี้เยอะนะครับ ผมพามาดู อ๋อคันนี้ก็ บิ้วไว้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วแหละเหลือทำสีล้อ ตอนนี้เป็นสีทองอยู่มันไม่สวยไง จัดทรงใหม่ อันนี้ทำขำๆนะครับรถ เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี จัดทรงคาเฟ่ ใกล้เสร็จแล้ว ช่างก็ต่อไฟอะไรให้ผมเรียบร้อยแล้ว พามาดูนะครับของที่ชุบนะครับ ทีตรงนี้จะรกหน่อยไม่ได้ไม่ไม่ได้จัดนะครับ นี่ก็คือน็อต น็อตของแต่ละคันนะครับเห็นไหมครับ คันไหนที่เน้นก็จะส่งชุบอย่างนี้เลย ราคาก็จะสูงหน่อย อ่าพอชุบทีนึงก็หลักพันนะครับไม่ใช่ว่าสองสามร้อยนะ นี่ นะครับน็อตเยอะนะครับที่ส่งชุบไว้ นี่ท่อก็เตรียมส่งชุบเหมือนกันนะครับ นี่ก็ยางของไอ้คันนี้ โอเคครับใครที่อยากให้บิ้วนะครับผมก็มีรถอยู่แล้วจะให้บิ้วก็มาได้เลยนะครับ นี่เวลาทำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไม่ได้ว่าแค่แบบ บังแล้วก็พ่นพ่นสาดสาดไม่ใช่นะครับต้องรื้ออย่างนี้เลย ไม่งั้นมันมันไม่ไม่ไม่สวยนะครับ นี่ ไอ้พวกอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็ ถอดพ่นสีสักสักหน่อยนึงบัมเบรกนะครับสภาพสวยอยู่ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะถอดมาแล้วก็พ่นสีนะครับพ่นสีดำ โช้คก็ดูสภาพก่อนถ้าไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนให้เขา เนี่ยครับ มันดีแต่ว่ามันสนิมเยอะแล้วเริ่มมีเยอะแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าต้องถอดส่งไปชุบอีกรอบนึง มันใช้เวลาอยู่เวลาในการชุบมันใช้เวลานานมาก โอเคนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ